มันของแก้วแก้วบอก ได้โอกาสแก้วแล้วโอ้โอ้ นี่แน่ เอานอนแล้วนอนแล้วเอาได้ที่แก้วแล้วเอาเลยเอาเร็ว มาถึงมาถึง ขยับมาอีกแน่ขยับมาอีกแน่ แก้วมาถึงแก้วมาถึงเออ พี่นพขยับมา พี่นพขยับมา แก้วไม่ถึงจ้า ขยับมาหน่อยจ้า เบื่อหันหลังใส่แล้ว ตดใส่ดังปุ้งเออ เออ เออ เออเออเพิ่นสิพยายามให้เขานอนมาเบิ่ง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  เบิ่ง เออรับลงมารับลงมารับลง รับมาโอ้โห แม่ชายเรา เล่นดินไงง่องเลย เออได้ยินบ่หูบอกว่าให้รับลงมาเออได้ได้ที่แล้ววันนี้เอาแล้ว <laughs> ไอ้ยา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยรีบมากรีบมากกลัวพี่จะลุกก่อนเอาเอาเออ เออ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกแก้วบอก อย่าเพิ่งลุกพี่นพอย่าเพิ่งลุกเอาเอาเอา เออ เอาเฮ็ดจังได จังไดบัดเนี่ย เขาบ่หันหน้ามานะฮะ เออ ทำไงดีทำไงดี เออวันนี้บรรยากาศดีนะคะเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยบุดะบุดะบุดะแก้วจอมป่วน ตัวป่วนในบ้านนะคะเนี่ย เมื่อยืนกวมก็ไปแล้วบ่อยเขาลุกแล้วเอาบัดนี้เอา ลุกได้บ่น้อ ลุกได้บ่น้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เอาพี่นพพยายามลุก แก้วจะนั่ง พี่นพจะลุก เออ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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันเฉาแล้วเด้อเออ มันเชี่ยวแล้วนะเออมันเชี่ยวแล้วนะ เออ เออ จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าปล่อยขานี่โหคงจะสนุกน่าดูเลยนะคะนี่น้องแก้วของเรา เฮ้ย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 เอ้ย ไอ้ยา เอาเอา บอกว่าหันหน้ามานี่เออแก้วบอก หันหน้ามานี่พี่นพหันหน้ามาพุ่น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  มึงมึง เฮ้ย เป็นตาเขาล้ำค่านนี่ สุดยอดเลย เอาละเอาละ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะคะนี่มาดูตะแก้วตัวป่วนนะคะวันนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะครึ้มทั้งวันเลยนะคะ เล่นสนุกใหญ่เลยเด็กๆนะคะ โอ้โห เฮ้ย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 ยัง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งมาทำไม ไอ้ยะ แม่บ่ได้ว่าได้หลักกะลินไปติล่า แลนมายัง โอ้โหโอ้โหวันนี้เป็นวันของแก้วแก้วบอก ได้โอกาสแก้วแล้วโอ้โห โอ้โห นี่แน่ เออ บอกว่าอย่านอน นอนแล้วจะลุกไม่ได้ เออเออ เพิ่นเพิ่นบอกพี่เพิ่นอีกเออเออนอนนานๆนอนนานๆพี่นพนอนเลยนอนเลยเดี๋ยวหนูกล่อมพี่นอนเอง โอ้โห ความป่วนของแก้วนะคะ ในบ้านกับเขานี่แหละค่ะผู้เดียว อือหือโยโอ้โหนั่งแล้ว <laughs> ได้ที่นั่งใหม่เลย <laughs> โอ้ ถูกใจแก้วเลยพูดอ่ะ นี่หยอกกันดีคักนะ พี่เพิ่นก็ย่อมน้องเด้ ยอมให้น้องนะคะหยอกนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ปีเรามีน้องพี่ปีจะให้น้องหยอกแบบนี้ไหมเนาะ น่ารักมากเลยนะคะภาพนี้ เออ ลูกแต่แม่ ให้พี่ลูกแต่แม่ แก้ว โอ้โหบ่ยอมออกอีก ลูกออกเร็ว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  มานี่มานี่มานี่ แก้ว แก้ว แก้วกินกล้วยไหม เออพี่นพบอกลุกลุก นั่น พี่นพบอกลุก ว้า <laughs> เห็นไงล่ะโดนแม่เขาบอก <laughs> เออ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตาใส่คอนแทคเลนส์แล้ว ตาเหลือกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูบ่ยอมหนูบ่ยอมหนูสินั่ง หนูสินั่ง ฟ้องแม่แล้วโอ้จู ขาขาขา ยอดเลยนะคะ เออ <laughs> มีก็นอนไปปุ่นแล้ว อ่า ไปไม่ถึงก็แล้ว ทำไงดีล่ะทีนี้ทำไงดี อะโจะอะโจะ เอ้ยอ่อนเขาแล้ว อ่อนเขาแล้ว พี่นพหลับมาทางเก่าพี่นพ บอกพี่นพดิขยับมาเหมือนเดิมนอนมาเหมือนเดิมพี่นพ พี่นพจ๋า อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก้วแก้วเริ่มจะ อวบอันขึ้นแล้วนะคะ หุ่นแก้วนะคะเริ่มจะอวบอันขึ้นแล้วนี่ จำมั่มจำมั่มแล้วจะสูงเท่าพี่นพรัตน์แล้วนะคะแก้วของเรานะคะ ใช่ มาพี่มามาเล่นต่อมาเอาวะ เอ้ย มาชวนพี่นพเล่นต่อ อ่ะนอนลงนอนลงเออบอกพี่นพ เร็ว บอกพี่นพนอนลงนอนลง อืมส่วนแม่แม่นะคะแม่แม่ก็คุยกันปรึกษากันนะคะ เออโห นุ้ยเบิ่งพี่นพเพิ่นไปอ่อนค่ะ ไปอ่อนแม่เดือนฉายเอ้ยเอ้ย เอาเอา แก้วก็บอกแม่หนูด้วยค่ะแม่หนูด้วยค่ะ พี่นพแม่หนูนะ ครอบครัวนี้ครอบครัวอบอุ่นนะคะครอบครัวน่ารักมาก อยู่มาโรงเรียนนี้มาสี่เชือกนะคะอยู่ที่บ้านอีกสองนะคะพ่อดอยแล้วก็พี่ฟุกนะคะ รออยู่ที่บ้านนะคะ โอ้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเพิ่นเขาเต่าแล้วเล่นเมื่อยแล้วเพิ่มพลังก่อนว่ากัน จังน้อยกสิชาร์จแบตสันตัวนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะ